มีอยู่สองข้อ ข้อแรก ไปอัปเดตเฟซบุ๊กใน Play Store ไปอัปเดตเฟซบุ๊กใน Play Store ข้อสอง ไปตรงนี้ กลับกล้องอีก ข้อสอง ไปตรงนี้ นี่ ไปหน้าโปรไฟล์เฮา นี่ เห็นบ่ ไปตรงนี้ สามจุดนี่ เห็นบ่ ไข่ปลาสามจุด เข้าไป พอเข้าไปปุ๊บ เฮาก็แคปหน้านี้ไว้ แคปหน้านี้ไว้เด้อ แคปหน้านี้ไป แล้วก็ย้อนกลับไป ย้อนกลับไป ย้อนกลับไป ย้อนกลับไปปุ๊บ ไปเข้าตรงนี้เด้อ หน้าโปรไฟล์เด้อ แล้วก็เลื่อนขึ้นเด้อพี่น้อง เลื่อนขึ้นไป เลื่อนขึ้นไป เข้าไปตรงนี้ ความช่วยเหลือและการสนับสนุน นี่ แล้วก็ไปตรงนี้เด้อ ช้าๆ เด้อพี่น้อง ช้าๆ เด้อ เห็นบ่ แล้วตรงไปตรงรายงานปัญหา แล้วก็กดตกลงเด้อ แล้วก็เขย่า เขย่าคือเขย่าอีหลีเด้อพี่น้อง เขย่า นี่ เขย่าแล้วก็ขึ้นตรงไอ้นี่เด้อ รายงานปัญหา พอขึ้นรายงานปัญหาปุ๊บ รอก่อนเด้อพี่น้อง ใจเย็นๆ นี่ ปุ๊บ แล้วก็กดตรงนี้เด้อ แล้วก็แคป แล้วก็พิมพ์ตรงนี้ไปว่า ไม่มีโหมด บ่มีโหมดมืออาชีพในเฟซส่วนตัว เฮาแจ้งรายงานปัญหาไป พอแจ้งรายงานปัญหาปุ๊บ อันนี้อัพตรงที่เฮาแคปไว้เด้ อันนี้มันขึ้นให้แม่แป้งโชว์ให้ทุกคนเห็นซื่อๆ เด้อ แล้วเฮาก็ไปอัพนี่เด้อ อัปโหลด